โอ๊ย เป็นบุญตาอีตอมจริงๆเลยอ่ะโอ้ย อู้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 อยากได้เป็นผัวจังเลยอ่ะ
อยากได้ไผเป็นผัว
กับคุณอาช้ามาพยศเดนเด นี่ถ้าปติดอีปิวเพื่อนรักนะเซตอีตอมแน่ๆเลย พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
เป็นอะไรอะคุณ
โอ๊ยโอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
พ่อ พ่อหนูขอโทษอ่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพ่อนะ แต่ หนูกลัวพ่อรับไม่ได้ที่หนูเป็นแบบนี้อ่ะ
พ่อมีลูกชายคนเดียว พ่อก็อยากสิให้ลูกได้บวช สิได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้
พ่อ หนูขอโทษพ่อที่เทให้พ่อเสียใจนะ ถึงหนูจะไม่ได้บวชให้พ่ออะแต่พ่อหนูสัญญานะ ว่าหนูจะไม่ทำให้พ่อเสียใจเรื่องอื่นเลยหนูหนูจะเป็นคนดีพ่อหนูหนูจะตั้งใจทำงานนะ
ไผบอกว่าพ่อเสียใจ ไผบอก พ่อยังบ่ได้เว้าเลยว่าเสียใจเรื่องโตเป็นตุ๊ด ที่จริงอ่ะพ่อก็รู้มาโดนแล้ว ตั้งแต่โตแล้วนุ่งผ้าเช็ดโตแล้วก็เล่นเป็นนางสาวไทยในห้องโตละ
พ่อนั่นมันตั้งแต่สมัยมัธยมปลายเลยนะพ่อ
แมน พ่อก็ท่าอยู่ว่า โตจะมาบอกพ่อตอนไหน โตอยากสิเป็นอะไร พ่อก็บ่ได้ว่า ขอให้โตเป็นคนดีก็พอแล้ว
พ่อ
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่อะได้แต่มองอะชอบเขาพี่อะเอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน